สบายดีแม่ข้อยเอ๋ย มื้อนี้อยู่กับแขกรับเชิญพิเศษ
จะเหมาเตะเลยนะ
ครับ ผมฮาร์ดครับกฤษณะฮะ
มันดูรู้ไงใช่ป่ะ แต่นั้นเขาเตะ แต่อนาคตเขาเตะได้ไปได้ได้ โอ้ยขึ้นไปหัวมันหยิบง่าย ใช่ป่ะการฟิตซ้อมการเทคนิคอะไรมามันอยู่อย่างนั้นได้หมดทุกอย่าง เหมือนคนที่เคยออกงานแบบ สวย ลูกนี้ใช่ไหม สวยนี่แหละฮะ ฮอตก็ยกป้ายไอ้สองอันนั้นขึ้น มันก็จะปะทะผ้าไง เราจะซ้อมทำไมท่านี้ มันก็เตะได้อยู่แล้วอะ ไว้ออกนิดเดียว
เบิ่งแล้วมักก็อย่าลืมกด Subscribe ให้นำแหน่เด้อ กดกระดิ่งให้นำ เพื่อให้ได้ติดตามชมคลิปต่อไป มื้อนี้ตะกร้อไทบ้านลาไปก่อน สบายดี แม่ข้อยเอ๋ย